ในชีวิตประจำวันของคนเรา มีปัญหาที่เราต้องคิดแก้ไขอยู่เสมอ ถ้าเราจัดการกับปัญหาเหล่านั้นไม่สำเร็จ ก็เกิดความทุกข์ ถ้าแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ ก็เป็นความสุข บุคคลที่ไม่ยอมมัดมือมัดเท้าให้แก่ความทุกข์ ด้วยความยืนหยัดต่อสู้กับความทุกข์เหล่านั้น เขาย่อมได้รับความเข้มแข็งทนทานเป็นคุณสมบัติ ตัวตนคนเราคือกายกับใจของคนเรา เมื่อแรกเดิมทีก็อยู่ในสภาวะที่อ่อนแอ ทั้งสองอย่าง หากแต่ได้อาศัยการฝึกหัด อบรม จึงค่อยมีความเข้มแข็งแกร่งกล้าขึ้นโดยลำดับ ภาวะแวดล้อมตัวตนในปัจจุบันนี้เอง ที่เป็นเครื่องมือแห่งการฝึกฝนพัฒนาตัวตนคนเรา ด้วยเหตุนี้เอง คนเราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ จึงควรฝึกฝนอบรมตน ด้วยความอุตสาหะพยายาม ผลักดันกระตุ้นให้ตัวตนได้ผ่านพ้นปัญหา ความขัดข้องให้มากๆ ที่สุดของชีวิตคนเราก็จะได้รับประโยชน์จากชีวิตอย่างคุ้มค่า เหมือนเหล็กที่ได้ผ่านเตาหลอมหลายๆครั้ง ย่อมกลายเป็นเหล็กกล้าได้ในที่สุด ดังนั้นตัวตนคนเรา จึงเป็นสิ่งที่ถ้าฝึกหัดอบรมแล้ว ย่อมมีความสามารถเกรียงไกรขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ บุคคลที่ฝึกหัดอบรมตนมาเต็มที่แล้ว จึงสามารถครองตนครองชีวิตอยู่เหนือโลก เหนือเหตุการณ์ เหนือความชุลมุนวุ่นวายของโลก เสมือนว่าเขาคนนั้นได้รับพรพิเศษจากชีวิตแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา พิสูจน์ได้ดีว่า ตัวตนคนเรานั้นได้ขาดตกบกพร่อง เรื่องใดไปบ้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็ขอให้เราได้เติมเต็มสิ่งนั้นเรื่องนั้นให้เกิดขึ้นกับตัวเอง อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยสติ เริ่มต้นพัฒนาตัวเอง ด้วยการเรียนรู้ฝึกหัดอบรมตน ให้มีความเชี่ยวชาญ มีความมั่นใจ มีความมุ่งมั่น ได้มากกว่าที่เป็นอยู่นี้ ก็จะได้ชื่อว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ มีชีวิตที่ประเสริฐขึ้นได้ในที่สุด สวัสดีมีชัยไทยพี่น้อง มาแซ่ซ้องยินดีวันปีใหม่ ร่วมสมัครสามัคคีพี่น้องไทย ช่วยแก้ไขสิ่งขัดข้องหมองแผ่นดิน จงขยันมั่นจิตกิจหน้าที่ เพื่อทวีร่ำรวยด้วยทรัพย์สิน มีเงินทองต้องประหยัดหัดทำกิน อย่าดูหมิ่นของเล็กน้อยปล่อยละเลย คอยฝึกจิตคิดถึงผู้อื่น ที่ขมขื่นจงเมตตาอย่าได้เฉย สามัคคีมีจิตคิดคุ้นเคย ต่างชมเชยร่วมญาติชาติไทยเอ่ย